องค์พ่อคเนศบอกว่าถ้าเราไม่มีดอกไม้แบบเนี้ย หาซื้อไม่ได้ หรือว่าแถวบ้านไม่มี หรือไม่มีอัดพอที่จะซื้อ ท่านบอกไม่จำเป็น ท่านบอกเนี่ย ดอกไม้ข้างทางอย่างเงี้ยเนี่ย ดอกไม้แบบเนี้ย เก็บมาก็ใช้ได้แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินใช้ทองเยอะ ก็ลองดูนะ วันนี้พี่ก็จะใช้ดอกหญ้ากับดอกไม้ที่เก็บมาได้ข้างทาง แล้วก็ดอกที่บ้านนี้เขามีอยู่ ใส่รวมกันไป เพื่อถวายองค์พ่อคเนศ เนตรของอีกบ้านหนึ่งเนาะ ขอให้มาทำให้ก็ทำให้ แต่ก็ทำแบบที่ท่านบอกไว้แหละนะ ไม่ได้ว่ามีพิธีพิเธออะไรยุ่งยาก